FC ของเรานะคะ ดูแค่เมื่อคืน วันนี้เดินทางจากปราจีนยอมลางาน เอาช่างมาดูรถเองด้วย นี่ ดูแล้วเรียบร้อย ถึกใจแห้งสีนี่ สีนี่ก็ถึกใจทุกอย่างถึกใจเบิร์ด เดี๋ยวไปทำเอกสาร แล้วก็เอกสารครบผ่านพี่เขารับรถกลับบ้านเลย สำหรับใครนะคะที่เป็น FC ของเรากลัวว่ารถจะมีชนหนักน้ำท่วมพี่เลิกกลัวเลย อย่างพี่เขาไม่สบายใจเหมือนกัน กลัวไม่กล้ามาหาเราไกลใช่ไหมเอาช่างมาดูพร้อมสบายใจเลยทีนี้ ย่างมาเบิ้งพี่
ไอ้ ส่วนใหญ่จะโชคเดิม
ลองเบิ้งก็ได้ตัวพี่นิ่มบ่
ยางที่ใดล่ะ
เต็มไปหน่อย
สองหาด้วย
ยางปีนี่แหละ
25 เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนี่
ยางปีนี่แหละ
สัปดาห์ที่34
เขาว่าจะมาเบิ่งเขาเปลี่ยนยางเราเปลี่ยน
เปล่าเปลี่ยนให้เลย <laughs>
โอ้
พักขนาด ยางใส่อีกได้10 ปีเลย
3 ปี 3 ปี
เกิน
ซื้อไปดีได้ขี่บ่ซื้อไปจอดอีก
เกิน
บ่
อยู่บ้านก็สามคันเนาะ
ยางมันเป็นยางดอกยางไง
ฮะ
ยังไงมันลงรถ
นี่สำหรับ PFC ท่านใดนะคะ ต้องการรถมือสองคุณภาพดี มีการรับประกันหลังงานขายดูแล ดุจญาติมิตรนะ ให้คิดถึงเจ๊โยค่ะ เดี๋ยวเจ๊โยจัดให้